อ๋อ น้องตัวนี้ที่ฟางเคยไปปล่อยมานะคะทุกคน โอเค น้องแคสซีว้าว ไป ว้าว บินชน เอีย ไป เดี๋ยว เอาบอลจับ ว้าย น้องปล่อยสายฟ้าได้ด้วยอ่ะ โอ้น้องแรงนะ ทำเป็นเล่น เล็กพริกขี้หนูนะบอกเลย แถวบ้านเรียกเล็กพริกขี้หนูนะเนี่ย ไอ้ ว้าว ตามไล่ตูดมาเลยอ่ะ ไปดีกว่า นี่น้องต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยโดนอะไรหมายหัวอีกวะเนี่ย ว้าว โว้ว เขาต้องไปจับฝูงแน่เลยอ่ะว้าย โอ้ ว้าย ยิงยิงยิง ใส่กระสุน สาด ว้าวสั่งไม้โจมตี น้องพวกนี้ต้องใช้บอลชมพูหรือบอลแบบ เวลสูงๆอ่ะ ว้าย อย่า ขอให้ได้ขอให้โดน ว้าว ม่วงแล้วนะ ม่วงเลยนะ นะจับติดเถอะ ไม่ติด ติดเถอะลูก อย่าดื้อเลย เอา ได้แล้วไปหนี แต่เมื่อกี้ฟังใส่ไรเฟิลไปเยอะด้วย น้องจังอยู่ แถวนี้เหรอ ใช่ ถิ่นน้องนี่ไง เจอแล้ว น้องเป็นตัวบินนะคะ อ๋อ น้องลงมาแล้ว ไป ยิง ไปพายุหมุน ว้าว เย้ ใส่กระสุน เหลือ100กว่านัดก็ยังได้ว่ะ เอาอะอย่างเอาอะ เราเอาโซอี้มาเป็นตัวแทงนะคะทุกคนเราไม่ได้บอกให้โซอี้สู้อะ ใส่กระสุน เฮ้ ไปไปไป เฮ้เหลือ100กว่า จับ ม่วงเลย ติดอะต้องติดอะ ได้แล้ว ว้าว ยิง ไป ว้าว ซัด ซัด จับ ยังไงก็ติดอะบอลม่วงเนี่ยยังไงก็ติด เอา มันไม่ติดวะ โอ้ย ดื้อนะ ดื้อ ฮะ เรียบร้อย โซอี้เก่งมากลูก